คนประเภทไหนที่เสี่ยงต่อการเจ็บป่วยด้วยโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่ลำไส้ตรงมากที่สุด ข้อมูลจากกรมการแพทย์นะคะพบว่าผู้ป่วยรายใหม่ของโรคมะเร็งลำไส้เนี่ยค่ะมีประมาณ 12,000 คนต่อปีนะคะ เป็นมะเร็งอันดับ 3 ของผู้ชายค่ะ ของผู้หญิงก็อยู่ที่อันดับ 4 นะคะ สาเหตุก็มาจากพฤติกรรมเลยค่ะ เดี๋ยวนี้พฤติกรรมชีวิตของคนเปลี่ยนไป การกินการบริโภคอาหารก็จะก่อให้เกิดความเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่ลำไส้ตรงมากขึ้นนะคะ สิ่งต่อไปนี้เป็นสิ่งกระตุ้นให้เกิดมะเร็งลำไส้มากขึ้นนะคะอันที่หนึ่งเลยค่ะผู้ที่ชอบกินเนื้อสัตว์ติดมัน หรือกินเนื้อแดงมากเกินไป อันนี้เสี่ยงนะคะ อันที่สองค่ะ เนื้อสัตว์ที่ผ่านการปรุงแต่ง อย่างเช่น ไส้กรอก เบคอน แฮม ชอบกินมากๆเลย อันนี้ก็เสี่ยงต่อมะเร็งลำไส้อีก อันที่สามนะคะ คนที่ไม่กินผักไม่กินผลไม้ หรือว่ากินน้อยเกินไป อันนี้ก็เสี่ยงนะคะ อันที่สี่ไม่ออกกำลังกายก็มีความเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งลำไส้นะคะ อันที่ห้าค่ะ เป็นคนอ้วนน้ำหนักตัวเกิน อันที่หกสูบบุหรี่จัด สูบบุหรี่ต่อเนื่องมาหลายปี อันที่เจ็ดนะคะ ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เป็นประจำ อันนี้ก็กระตุ้นให้เกิดมะเร็งลำไส้นะคะ อันที่8มีพันธุกรรมค่ะ มีคนในครอบครัวเคยเป็นมะเร็งลำไส้หรือมะเร็งส่วนอื่นๆ ก็จะมีความเสี่ยงมากกว่าคนที่ไม่มีพันธุกรรมนะคะ ก็อย่าลืมใช้ข้อมูลเหล่านี้ไปสำรวจตัวเองนะคะ และถ้ามีอาการร่วมด้วยเหมือนที่ป้าปอบอก ก็ต้องรีบมาหาหมอเลยค่ะ สำหรับวันนี้ป้าปอก็เอาข้อมูลด้านสุขภาพมาฝากเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ